ครับรอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊กวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ ช้างตกมันนะครับและหลายคนพอพูดถึงเรื่องช้างตกมันก็จะ ค่อนข้างที่จะ กลัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ช้างตกมันคือ พฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับเราจะพบได้ทั้งช้างเพศผู้และเพศเมียแต่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นช้างเพศผู้นะครับเนื่องจากว่า มันเป็นเรื่องของ พฤติกรรม ที่ แสดงให้เห็นถึงความก้าวร้าวหรือการควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ช้างตกมันนั้นนะครับ ฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศผู้เนี่ยมันจะ ขึ้นสูงมากระดับฮอร์โมนในกระแสเลือดจะขึ้นสูงมากนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้นะครับในช้างตกมันนะครับเบื้องต้นก็คือเริ่มจะไม่ค่อยเชื่อฟัง คำสั่งของควานนะครับ อดีตเนี่ยควานช้างจะขี่บนคอช้างนะครับเวลาช้างใกล้จะตกมันควานช้างจะสังเกต พฤติกรรมของช้างที่เริ่มจะดื้อเริ่มจะขืนคำสั่งเนี่ย ควานหลายๆคนบอกว่านี่คืออาการคอแข็งเนื่องจากว่าเวลาขี่ช้างเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาเราขี่รถนะครับถ้าเกิดสมมติว่าลูกปืนคอมันแข็งนะครับจะเลี้ยวไปไหนก็ลำบากเช่นเดียวกันในช้างตกมันที่กำลังจะตกมันเริ่มดื้อเนี่ยเขาจะฝืนเขาจะขืนคำสั่งสั่งให้เลี้ยวซ้ายเขาจะไปตรงสั่งให้เลี้ยวขวาเขาจะไปตรงเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะอาการเบื้องต้นนะครับแต่สิ่งที่สังเกต เห็นจากตัวช้างเองเนี่ยมันก็จะเริ่มดูจากต่อมข้างขมับนะครับระหว่างตากับรูหูนะครับระหว่างลูกตากับรูหูเนี่ยจะมีต่อมอยู่ต่อมหนึ่งเขาเรียกว่าต่อมข้างขมับหรือต่อมน้ำมันนะครับ ต่อมตรงนี้เนี่ยเวลาใกล้จะตกมันนะครับในช่วงแต่ละปีของช้างเนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะเป็นวงรอบเดิมหรือใกล้เคียงเดิมนะครับจะมี ขยายขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับอาจจะเท่าลูกมะนาวแล้วก็บวมขึ้นบวมขึ้นแล้ว step ต่อไปก็เริ่มจะเห็นน้ำมันไหลย้อยออกมานะครับซึ่งบางครั้งบางทีช้างที่เริ่มตกมันเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยสามารถที่จะเริ่มตกมันได้แต่ครั้งแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับการตกมันนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่พอถึงในช่วงเวลาที่เขาตกมันแบบ อายุที่ เต็มที่ของเขาเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วแสดงความ หรือว่าพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะชัดเจนช้างตกมันบางเชือกก็ยังนิสัยดีอยู่ช้างตกมันบางเชือกนิสัยก้าวร้าวตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง อายุ มากๆก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในสภาวะที่ช้างตกมันไม่ถือว่าเป็นอาการป่วยนะครับถือว่าเป็นอาการปกติตามธรรมชาติแต่เราจะจัดการยังไงนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเวลาช้างตกมันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเขาหลุดจากการควบคุมนะครับโอกาสที่เขาจะไปทำลายทำร้ายช้างด้วยกันหรือ ผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่ช้างที่อาละวาดหรือช้างที่ทำร้ายทำลายผู้คนหรือทำลายสิ่ง ของต่างๆไม่จำเป็นต้องตกมันเสมอไปเพราะบางครั้งบางทีเกิดการอาละวาดเนื่องจากหึงหวงเกิดจากการอาละวาดเนื่องจากว่าตื่นเต้นตกใจก็มีนะครับเพราะฉะนั้นช้างตกมันกับช้างอาละวาดต้องแยกกันได้นะครับแยกแยกกันให้ออกนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนเข้าใจแต่เพียงแค่ว่าถ้าช้างตกมันแล้วหลุดจากการควบคุมอันนั้นเนี่ยคือเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอครับผม ครับสำหรับ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับช้างตกมันนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองเพราะว่ามันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับไปเห็นช้างตกมันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ให้ พึงระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ควรที่จะไปรบกวนเขานะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของช้างเชือกนั้นๆเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าเราพบเห็นว่าช้าง ตกมันหลุดจากการควบคุมมานะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำได้มากที่สุดก็คือเรื่องของการหลบเข้าที่กำบังหรืออยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็สามารถที่จะโทรแจ้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะเข้ามาควบคุมหรือจัดการช้างตกมันเช่นนั้นนะครับ สำหรับ เรื่องของช้างตกมันนะครับ ในกรณีที่มีช้างตกมันเราสามารถที่จะรู้ได้ยังไงแล้วก็เราดูลักษณะได้ยังไงนะครับว่านี่คือช้างตกมันลักษณะของช้างตกมันจริงๆเป็นอย่างไรนะครับแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงแล้วเรามีวิธีการควบคุมเขายังไงนะครับติดตามหมอซีเกมและหมอทีมไปเลยนะครับ
สำหรับการจัดการช้างตกมันนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะเราจะมีการเปลี่ยนสถานที่ที่ช้างอยู่อาศัยครับก็คือว่าเราจะแยกส่วนของช้างเนี่ยไปอยู่อาศัยในที่ที่เขาอ่ะไม่ได้รับสิ่งเร้ารบกวนเยอะนะครับอาจจะเป็น บริเวณที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับมีร่มเงาให้กับตัวของช้างนะครับผมแล้วก็ ถ้าดีคือสามารถที่จะเข้าถึงส่วนของแหล่งน้ำได้ตลอดเวลานะครับครับผม
ครับผมในส่วนของการจัดการเอ่อพื้นที่แล้วก็อุปกรณ์ในการบังคับช้างครับก็คือการเพิ่มขนาดของโซ่แล้วก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นพวกกระแจะอะไรเงี้ยครับเพื่อที่พันธนาการให้ช้างใช้ชีวิตได้ ใช้ชีวิตได้อยู่แต่ก็ไม่สะดวกจนเกินไปเพื่อที่ความปลอดภัยของควาญที่จะเอาอาหารไปให้แล้วก็เอาน้ำไปให้เงี้ยครับแล้วก็พื้นที่ก็จะต้องมีแหล่งน้ำแล้วก็มีร่มเงาของต้นไม้แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบๆนั้นก็จะต้องเงียบสงบแล้วก็ไม่ไปรบกวนช้างจนมากเกินไปครับผม
ต่อไปในเรื่องของอาหารที่เราจะให้ส่วนของช้างตกมันนะครับก็จะมีการ เสริมอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารที่มีพลังงานค่อนข้างต่ำครับมี เยื่อใยอาจจะสูงแล้วก็มีส่วนของน้ำค่อนข้างจะเยอะครับอย่างเช่นเราจะมีการให้ตัวของฟักเขียวพวกนี้ครับก็จะช่วยทำให้ช้างกินนะครับอิ่มแล้วก็ เขาเรียกว่า ไม่ได้พลังงานเพิ่มขึ้นมากจนเกินไปนะครับเพื่อจะให้เขา ไม่มีปัญหาตกมันเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้ว ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีคำถามที่อยากจะถาม หรือมีสิ่งใดที่จะ แลกเปลี่ยนความรู้กัน สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าคลิปต่อไปนะครับ รอบรู้เรื่องช้าง by หมอตุ๊ก เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับ ฝากติดตามทาง The Chang Channel ครับผม